สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกคลิปครับ วันนี้ตอนเช้าครับผมไปดูหน้างานมาเมื่อกี้นี่ เป็นการรื้อตอครับ งานดินเราวิ่งไม่ได้ครับช่วงนี้ ฝนตกหนักครับเมื่อวานแถวบ้าน ไปดูงานรื้อตอยูคาลิปตัสนะครับ มาเมื่อกี้นี่ ก็เลยจะให้กัปตันโหลนครับผม กัปตันโหลนเอาเทรลเลอร์ครับ เอารถย้ายครับ ไปย้ายซานี่ครับผม ซานี่ มาที่งานขุดตอครับ มันจัก 7-8 ไร่ครับพี่น้อง
นี่ชิ้นแดงม่วง
แม่แม่นอิหยังอะ คือจั่งมาลึงพึ่งพืชแท้
เออ ใช่เลย
ก็สิลงไปปุ่นตัวนำสารวัตร ปุ่นครับ เสียงสารวัตรงอนงอนงอนอยู่ปุ่น ฝากความ ซื้อนั่นน่ะ
ต้องรถไปทางไหน ย่างไปบ่
ย่างไปเหรอ พูดเหรอ ย่างครับพูด ไปบ่ได้เนาะ ไปหั่นก็ทางน้อยๆ นึงเนาะ โค้งหักศอกมาเนี่ย เดี๋ยวรถลงตัวเมื่อวาน มีฮอยหะหยังวะ หรือว่าไม่หะ ฮอยหะข้อนี้เหรอ หะยามเลี้ยวบ่ บ่หะนะ บ่หะ มันคือจั่งฮอยหะเนี่ย แม่นฮอยหะบ่เนี่ย
ขี้ตมอีกบ่
เนาะ บ่หะนะนี่ เหลือหลายอยู่ มันบ่คือแท่นโบกี้ครับ แท่นโบกี้นี่หะ แต่ว่านี่นี่สิบ่หะ เพราะว่าเวลามันบิดโตนี่มันสิบ่
มันบ่ไปดอก
มันบ่ไปนำคือโบกี้เด้
โบกี้มันบิดตึกมันไป
โบกี้มันสิแทรกไปนำแน่อยู่เด้ อันนี้สิแข็งเกเรเลยบ่ไปนำ แท่นลม ไป เดินทางเลย อิหยัง ลาวเอาอิหยังไปใส่ไว้เทิงหั่น มันสิบ่ปลิวตกติ ไป อย่าขับแฮงคักหลาย หว่าง 60 นี่ 60 70 บ่เป็นหยังดอกคือ ไปรถเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวไปเบิ่งนำเที่ยงบ่ายๆไปเบิ่งนำ เติมลมขึ้นนะ นี่ครับรถถุงลมครับ อีก ขึ้นอีก โอเค ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูสารวัตรกันครับผม เข้าไปดูสารวัตร นะครับก็จะพาไปดู ก็จะไปดูงานอีกครับผมอีกแปลงหนึ่ง อ่ะ ว่าสิเบิดก็มีปอดออกมาเรื่อยอยู่ครับพี่น้องงานก็ได้
มื้อนี้ได้มา จับกล้องให้เลาค่ะมื้อนี้ <laughs> นี่ได้เข้ามาจับกล้องให้ค่ะ เมื่อวานฝนตกหนักค่ะ ฝนตกแรงค่ะ วิ่งดินไม่ได้ค่ะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็เลยหยุดค่ะ ให้รถล้อเหล็กไปม้างตอยูคาค่ะ หรือตอยูคาไปตัด รถดำเลยหยุดค่ะมื้อนี้ บริหารดินให้ดินมาอยู่ด้านหลังค่ะ เดี๋ยว บ่มีหม่องวางขี้ดินค่ะ พามาดูอีกมุมค่ะ นี่ มุมที่จกค่ะ นี่ ข้างล่างสระค่ะ ข้างบนมีสระลูกหนึ่งค่ะ ข้างล่างก็เลยขุดอีก น้ำเยอะค่ะ ถ้าดูดน้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ เขามาใส่ในสระลูกนี้ เต็มตลอดเลย นี่ค่ะสระลูกใหม่ค่ะ ที่กำลังขุด ปากสระค่ะนี่ สิมาถึงหม่องถุงนี่ค่ะ ถุงปักไว้ ถึงตรงนี้ แล้วก็เป็นแหลม ลงไปหันนี่ค่ะ เหมือนรูปตัว L ค่ะ เหมือนรูปสระเอหัวใหญ่ๆ <laughs> รูปนี้ ซื้อนี่เป็นป่าแตงค่ะนี่ ปลูกแตงปลูกหอมค่ะนี่ ยายเก็บออกไปแล้ว เขาบอกว่าขุดไปอย่างนี้นะ ขุดคลองไปหอดหัน ถ่ายมุมนี้จะได้เห็นสวยๆ กัปตันก็ท่านสารวัตรเหมือนเดิมค่ะ ผู้ควบคุมเครื่องจักรของเจ้าแคท 320 DGC ค่ะ ลูกค้า FC ค่ะ โทรไป ต้องการอยากจะได้สระหนึ่งลูกค่ะ ซุปเปอร์ยาวก็จัดให้ค่ะ ท่านสารวัตรค่ะ เว้าผิดค่ะ ท่านสารวัตรก็เลยจัดให้ <laughs> จัดให้สวยๆค่ะ หนึ่งลูก ดิน ขุดง่ายค่ะ ฝนตกมาใส่เมื่อคืนค่ะ เฮ็ดให้ชุ่มฉ่ำ เฮ็ดให้ชุ่มชื่นขึ้นไปอีกค่ะ โอ้ย เว้าผิดผิดอีกแล้ว ดินตับม้าค่ะ โอเคอะไร
เราไปดูงานต่อ
มีงานเข้ามาอีกใช่ไหม สิได้ไปเบิ่งงานอีกค่ะ อีกหนึ่งที่ค่ะ ดูไว้ เดี๋ยวงานเสร็จมารีวิวให้ดูอีกค่ะ ฝีมือของท่านสารวัตรค่ะ คลิปนี้จะออกมาเป็นหน้าตายังไง เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปดูงานไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่มีงานทำต่อ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ